ก็จริงว่าเหมือนใจหายนะเหมือนว่าก็เหมือนอารมณ์มันเหมือนเหมือนผมว่าเขาเหมือนเขายังอยู่นะเพื่อนๆในวงการทุกคนก็
เออ ใช่
ที่คุยคุยกันนะก็มัน คงจะรู้สึกเหมือนกันหมดแหละผมว่าทั้งทั้งประชาชนที่อ่าเป็นแฟนคลับโมหรือว่าพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงที่เคยเจอโมเนี่ยหรือว่าสนิทมักคุ้นอะไรกับโมเนี่ย ผมว่าใจหายทุกคนแต่วันนี้เราก็เห็นงานก็ เรารู้สึก รู้สึกพูดไม่ถูกเหมือนกันนะมันเป็น งานไว้อาลัยที่อบอุ่นมากๆมากๆครับแล้วก็ดีใจที่ ทุกๆคนที่สนิทที่เชื้อกับโมเนี่ย คือ
รักเขามากขนาดนี้
ดูจากที่งานวันนี้แหละครับคือมันการันตีจริงว่าคนรักโม เยอะจริงๆทุกคนพร้อมที่จะช่วยแบบไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะหนักหรือจะเบาช่วยได้มากช่วยได้น้อยทุกคนก็
ช่วยกัน
มาช่วยจริงๆครับเห็นแล้วมันแบบ คืออยากพูดแทนทุกคนที่ไม่ได้อืม
จังว่าเขารับรู้อ่ะ จังว่าเขารับรู้ว่าว่าว่ามีคนรักเขามากขนาดนี้เหมือน
ครับ
เมื่อกี้เมื่อสักครู่เห็นเอาดอกไม้ไปให้โมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะได้บอกอะไร
เขาบอกเพราะผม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 ก็พูดสั้นนะบอกโมมาแล้วนะแค่นี้
เพราะส่วนตัวพี่แจ๊สอืมพี่แจ๊สก็แบบว่าได้เจอได้ร่วมงานได้อะไรสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ฮะแต่ว่าแค่ในช่วงเวลาที่ เราไม่ค่อยได้เจอกันข้างนอกเท่าไหร่แต่เจอที่ทำงานแต่ว่า โทรศัพท์เนี่ยจะก็คุยกับแจงถ้าส่วนใหญ่ด้วยความที่เขาก็ผู้หญิงด้วยกันนะเนาะครับผม
ช่วงที่ร่วมงานมีการปรึกษากันไหมคะ
อะไร
มีมามีปรึกษา มีคุยกันอะไรไหมคะ
ความประทับใจอะไรประมาณเนี้ยพี่แจ๊ส
คือ
เราเราคุยกัน เราก็ยังดีใจที่โมยัง เขาเปิดใจคุยเรื่องชีวิตเขากับเรา ใน ก่อนหน้านี้เนาะเราก็เลยรู้สึกว่า เออขอเวลาให้เขาอีกสักนิดนึงไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยมันมันรู้สึก
ครั้งล่าสุดครั้งล่าสุดที่คุยกันไปช่วงช่วงเมื่อไหร่ครับพี่แจง
มันพูดไม่ออก เอ่อต้นกุมภาค่ะ
อ่าก็ยังบอกเขาเจอภาวะโรค
ใช่ โรคซึมเศร้า
ซึมเศร้าอะไรของเขาด้วยนะก็
แต่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดมึงพร้อมเดี๋ยวกูกูก็พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ย คือโมไม่เคยพูด เกี่ยวกับโรคเขาอ่ะซึ่งเขา อยู่กับความทรมานกับโรคเขาแต่วันนี้เขาพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้แต่แค่ว่าแบบ เวลามันมีให้เขาไม่พอเท่านั้นเองใช่
อย่างแจงเองก็คือมี action เยอะเหมือนกันเนาะในการเสียชีวิตของโมครั้งนี้
เพราะมันจุกอกมากกว่าเนาะ มันมันพูดเป็นคำพูดไม่ได้อ่ะมันมันมันอยู่ในใจเรา หลายอย่าง
ณตอนนี้ยังติดใจอะไรอยู่บ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะตอนนี้คือสุดท้ายคืออยากให้เขาไปในทางที่ดีอยากให้เขาไปเจอพ่ออยากให้เขาไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้านี่คือสิ่งที่เพื่อนอยากให้เขาได้เจอเป็นครั้งสุดท้าย นะ
อืม ส่วนพี่แจ๊สอยากจะบอกอะไรพี่โมไหมสำหรับวันนี้
ก็ขอให้แบบให้น้องอยู่ในที่ที่ดีที่สุดบุญกุศลที่ได้ทำมา อาจจะไม่เขาเป็นคนที่ไม่ได้บอกใครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ มันส่งเขาไปในทางที่ดี ครับผมก็ขอให้น้องอยู่ในที่ที่ดีที่สุด สบายที่สุด ลำบากมาช่วงนึงแล้วเนาะ พอจะลุกก็ลุกขึ้นสู้อีกก็ เป็นอย่างนี้ไปนะครับขอให้อยู่ในภพภูมิที่ดีเจอแต่ ที่ดีๆนะครับ
ได้ให้กำลังใจอะไรเบิร์ดบ้างคะตะกี้เห็นขึ้นไปได้
อืม ได้ได้เดินได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้แบบ
ก็เยอะอยู่ครับก็เยอะอยู่ครับเราเข้าใจนะ เราเข้าใจแล้วผมว่าเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจเขาอะคนเป็นแฟนกันอะบางที เขาอาจจะได้คุยอะไรกันมากลึกซึ้งมากกว่าที่เราสัมผัสอยู่แล้วผมก็เลยเข้าใจก็คุยกับเขาก็ให้กำลังใจเขานะฮะ เราก็ทำได้เท่านี้เนาะ ให้กำลังใจเขา ครับ
หลังจากนี้อ่าความตั้งใจอยากจะช่วย support อะไรทางทางพี่เบิร์ดต่อไหมสำหรับตัวพี่แจ๊สเอง
ก็บอกเบอร์แล้วถ้าถ้าบอกได้เสมอครับ ได้เลยมีอะไรช่วยบอกบอกได้เลยครับ
โอเคเนาะ
จ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับ